ขอบใจนะ
สวัสดีครับ เราอยู่กันในเกม Sonic Freedom นะครับ เรามาเล่นกันเลย
ไปซื้อน้ำกันไหม โอเค ไปกัน
โอเคนะครับ นี่ Sonic นะครับ Mortal Sonic นะครับ
น้ำหวานจ้า
เส้นหัวอย่างนี้ครับ
ร้านเรานะ น้ำแข็งรับรองเย็นทุกก้อนเลย
เรามาเล่นกันเลยครับ
ถ้าไม่เย็นนะ เดี๋ยวฉันนะจะให้กินฟรีเลยนะจ๊ะ น้ำหวานจ้า น้ำหวานจ้า เลี้ยงกุมารจ้า ไม่แทรกคิวหรือแซงคิว รับน้ำอะไรดีจ้า น้ำเขียวหนึ่งแก้วค่ะ ได้เลยจ้า
รอก่อนนะครับ
น้ำแข็งของร้านเราเนี่ยรับรองเย็นทุกก้อนเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่เย็นนะให้กินฟรีเลยนะจ๊ะหนูจ๋า นี่สดชื่นมากหวานหวานหวานทุกแก้วเย็นชื่นใจทุกแก้วเลยจ้า ขอบคุณค่ะ โอเคจ้าสวัสดีนะจ๊ะ
นี่นะครับคือ Green Hill
มีน้ำ
ที่นี่สวย Green Hill Zoo นะครับ
น้ำแข็ง
เออ
ได้เลยจ้า น้ำแข็งที่ร้านเรา
เอ้ยเออ
ถ้าติดใจ
เอ้ยเออ
แถมที่สำคัญนะ ร้านเราน้ำแข็งนะเย็นทุก
เอ้ยเออ
ไม่เย็นเราให้กินฟรีเลยจ้า
นี่ไงครับ ดูนี่นะครับ เอ้ยเออ นี่ครับ
ผมว่าหน่อยกันก่อน
จะได้โอ้เอช อ้าว เออ เอ้ยเออ
ลูกแก้วหวาน
ว้าว กระโดดวิว สนุกใช่ไหมครับ ต่อไปเรามาดู โซนิก ตูบล่าครับ
พูดจาไพเราะ ยิ้มหนูแย้มค่ะหิวข้าว
เนี่ยครับ คือโซนิกวิ่งเป็นวงกลมครับ ดูนะครับ ดูที่โซนิกเวิลด์นะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้ากันนะ คลิปนี้นะ เดี๋ยว
เวอร์ วายโซนิกจมน้ำครับ โอ้ไม่ครับ ต่อไป เรามาดู ต่อไป ต่อไปเรามาดูMetal Sonic ครับ
เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปใส่นะ จะดูเหมือนฉันเป๊ะๆเลยใช่แล้ว
นะครับ Metal Sonic
เพราะว่าหนูยังอยู่บนนี้ไง
อ่ะโอ้ lucky checkpoint ครับ ต่อไปเรามาดู Classic Sonic ครับ
เธอกับมอร์เฟิลอยากมาเล่นกันไหม มิล่ามอร์เฟิลไม่อยู่ แต่ไม่น่าเล่นนะดีเลยไปกัน ไม่รู้ว่าเขาคือมอร์เฟิล มิล่า เราจะประจำปีมิล่า
Form
ได้ตลอดเลย
นี่ Classic Sonic นะครับ ต่อไปเรามาดู ทีม Sonic นะครับ ไอ Teen Sonic ครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับ Teen Sonic ครับ Teen Sonic Teen Sonic ต้องโรลเหรอครับ ไหนลองดูสิครับ
แล้ว
เปลวฟรีช เก็บแหวนเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ต่อไปเรามาดู Tails กันนะครับ ต่อ Tails ครับ หน้าตาเหมือน สุนัขจิ้งจอกเลยครับ แถมบินได้ด้วยครับ
เธอตัวเล็กจัง เธอทำอะไรไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเรามาดู Tails เดี๋ยวเรามาดู Classic Tails ก่อนนะครับ Classic Tails
หมีก็เกิด
ใหญ่ <laughs> ฮ่าฮ่า ได้หนึ่ง สอง หาอีกอันหนึ่ง สาม
ฉันอยากเปลี่ยนร่างเป็นของสนุกสนุกเหมือนกัน
สี่ ต่อไป ไม่มีห้าแล้ว
เป็นสัตว์เลี้ยงให้คนได้ ว้าว
ห้าไม่มีอยู่ใต้น้ำแล้ว โอเคครับ Classic Tails บินได้ด้วยครับ 4 3 2 1หยุดบินได้แล้วครับ Tails ก็จะหยุดบินครับ ต่อไปเรามาดู Tails Stone นะครับ ครับ จาก Sonic R ครับ
เบาๆเถอะนะ
ต่อไปเรามาดู Knuckles กันนะครับ Knuckles ธรรมดาครับ
ตามเขาไปเร็ว
Knuckles Classic Knuckles อยู่ไหนนะครับ เตยเต เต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 
ฉันก็เป็นซี่เอพริล
เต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  อ่ะเปลี่ยนเป็น ต่อไปเรามาดูเอมี่โรสกันนะครับ เอมี่โรส the Hedgehog เหรอครับ เอมี่โรส the Hedgehog ครับ นี่คือเอมี่โรส the Hedgehog ครับ เอมี่โรส the Hedgehog แฟนฟุย แฟนโซนิก the Hedgehog คือเอมี่โรส the Hedgehog ครับ ต่อไปเรามาดู Shadow กันเอ้ย Shadow กันนะครับ มีฟูสด้วยครับ ทำได้ด้วยครับ ดู Shadow นะครับ Purple ต่อไปเรามาดู ซูเวอร์กันนะครับ
เย้เราทำได้คุณสองคนทำให้เมืองนี้วุ่นวายมาก ฉันไม่อยากเป็นมอร์โฟแล้วช่วยเปลี่ยนร่างกลับเป็นเหมือนเดิมทีกลิตเตอร์ก่อน
8 6 5 4 3 2 1หยุด <laughs>
มันสนุกมากแต่เป็นมอร์โฟมันเหนื่อยมากดิฉันไม่อยากเป็นตัวเองอีกแล้วนะมีแค่มอร์โฟหนึ่งคู่กับเอพริลหนึ่งคนก็พอฉันรักพวกเธอสองคนมาก
ต่อไปเรามาดู Blaze กันครับ
พ่อคะรู้ไหมว่าไดโนเสาร์กินอะไร
Blaze the Cat นะครับ
ไอศกรีม อ้าวจ้า เราใช้เวทมนต์ของ
R R R R
ได้สิแต่ระวังอย่าเอาอะไรผ่านตะวันกลับมาล่ะ
R R L มี Turbo Boost ด้วย ไม่รู้
นี่ไงแอนไคโลซอรัสลูกไทรเซราทอปส์แล้วก็ลูกสเตโกซอรัส
ดูสิครับ
สวัสดีไดโนเสาร์น้อย
หมดแล้วนะครับสำหรับ
ดูสิมอร์เฟอร์ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไดโนเสาร์ชอบกิน
โอเคครับ สำหรับวันนี้
เฟิร์นมอสและ
ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรับชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย